สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วเล่มที่ยี่สิบเอ็ดตอนที่สี่สิบเก้าตอนจบของเล่มที่ยี่สิบเอ็ดนะครับกับตอนที่มีชื่อว่าเมื่อริมุรุตื่นณจุดจบของจักรวาลแผนการสุดแยบยลของชิเอลและการเดินทางข้ามกาลเวลาเพื่อเอาคืนริมุรุลืมตาตื่นขึ้นมาความทรงจำสุดท้ายมันยังคงชัดเจนเขาจำได้ว่าตอนนั้นตนกำลังซัดอยู่กับมิลิมแล้วเฟดเวย์ก็เข้ามาขัดจังหวะจากนั้นก็ ในระหว่างที่ริมุรุคิดแบบนั้นคุณชิเอลก็เข้ามาทักทายว่าตื่นแล้วงั้นหรือคะเสียงของคุณชิเอลเป็นเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นมาในหัวของริมุรุริมุรุรู้สึกโล่งใจไปเปราะหนึ่งอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอย่างน้อยคุณชิเอลก็ยังอยู่กับเขาแต่ความโล่งใจนั้นก็อยู่ได้ไม่นานคำถามมากมายประเดประดังเข้ามาหาริมุรุที่นี่มันที่ไหนกันริมุรุกระซิบถามคำถามที่สำคัญที่สุดออกไปเช่นนั้นและภาพตรงหน้าของเขานั้นพร่ามัวไหลซึ่งสีสันไหลซึ่งสรรพสิ่งริมุรุไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่คุณชิเอลก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยจนน่ากลัวว่าที่นี่คือโลกแห่งจุดจบหรือที่รู้จักกันในนามจุดสิ้นสุดของกาลเวลาและอวกาศค่ะริมุรุที่ได้ยินก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากจึงถามอีกครั้งว่าอะไรนะคุณชิเอลก็บอกว่าพวกเราถูกส่งมาที่นี่โดยเฟดเวย์ผ่านการเคลื่อนย้ายข้ามมิติเวลาคุณชิเอลอธิบายว่าท่าไม้ตายที่ชื่อโครโนซัสเทชันของเฟดเวย์นั้นได้ทำงานขึ้นตอนที่ริมุรุกำลังรับมือกับมิลิมอยู่มันคือการสาดกระแสแห่งกาลเวลาทั้งหมดใส่เป้าหมายเพื่อส่งให้ปลิวไปยังอนาคตที่ไกลที่สุดที่ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างได้จบสิ้นลงแล้วคุณชิเอลบอกว่าเฟดเวย์ต้องการหลีกเลี่ยงการต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับมาสเตอร์ผู้ซึ่งกลายเป็นตัวตนที่เหนือขีดจำกัดที่อาจจะทัดเทียมหรือเหนือกว่าเขาไปแล้วค่ะชิเอลพูดเช่นนั้นหรือพูดง่ายๆก็คือเฟดเวย์เป็นไอ้ขี้ขลาดที่มันไม่กล้าสู้กับริมุรุตรงๆเลยใช้วิธีสกปรกส่งริมุรุมาทิ้งไว้ที่นี่นั่นเองริมุรุเริ่มเข้าใจสถานการณ์อันเลวร้ายนี้แล้วพวกเขามาถึงจุดที่เวลาหยุดนิ่งอวกาศไม่ขยายตัวอีกต่อไปทุกอย่างเข้าสู่ความว่างเปล่าโดยสมบูรณ์คุณชิเอลยังบอกว่าหลังจากนั้นข้าได้ท่องไปในจักรวาลที่ไร้ซึ่งแสงดาวระยิบระยับและเฝ้ามองจุดจบของโลกค่ะคุณชิเอลเล่าว่าเธอตื่นอยู่ตลอดเวลาในขณะที่ริมุรุสลบไป เฝ้ามองจักรวาลค่อยๆตายลงอย่างช้าๆเพียงลำพังและเมื่อริมุรุเริ่มเข้าใจกับความพ่ายแพ้และความสูญเสียทั้งหมดเธอก็ยื่นข้อเสนอที่ทำให้โลกของริมุรุหยุดหมุนเป็นไปได้ที่จะสร้างความทรงจำของทุกคนที่เกี่ยวข้องกับมาสเตอร์และสภาพแวดล้อมของโลกใบนี้ขึ้นมาใหม่เพื่อจงใจสร้างโลกที่ใกล้เคียงกับโลกที่เคยเป็นอยู่มาถึงตอนนี้มากที่สุดมาสเตอร์มีความคิดเห็นอย่างไรคะคุณชิเอลกล่าวถามริมุรุเช่นนั้นริมุรุถึงกับพูดอะไรไม่ออกสร้างไม้สร้างเบนิมารุสร้างชูนะสร้างชิออนสร้างเดียโบสร้างมิตรภาพทุกคนขึ้นมาใหม่ด้วยมือของริมุรุเองงั้นเหรอนี่คือโลกหลังจากที่ทุกคนตายไปแล้วงั้นเหรอริมุรุกำลังสับสนกับเรื่องนั้นอยู่และสุดท้ายเขาก็บอกว่าต่อให้พวกเขามีความทรงจำเหมือนเดิมและต่อให้ ดี เอ็น เอ เหมือนเดิมเป๊ะๆมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะอ้างว่าพวกเขาคือคนคนเดียวกันถ้าฉันสร้างพวกเขาขึ้นมาด้วยน้ำมือของตัวฉันเองข้าก็รู้ตัวอยู่ดีความรู้สึกของฉันไม่ได้แข็งแกร่งขนาดที่จะยอมรับได้ว่าพวกเขาเป็นคนคนเดิมหรอกนะริมุรุบอกกับคุณชิเอลไปเช่นนั้นโลกที่ริมุรุสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ง่ายๆนั่นมันก็แค่ของปลอมเปลือกมันคือนรกสำหรับริมุรุชัดๆริมุรุยังบอกอีกว่าถ้าจะหัวเราะฉันว่าใช้อารมณ์ก็หัวเราะไปเลยคุณชิเอลจะชุบชีวิตเพื่อนที่ตายไปแล้วราวกับใช้เวทมนต์เพียงเพื่อบรรเทาความเหงาของฉันงั้นเหรอฉันไม่มีวันทำเรื่องแบบนั้นแม้ว่าฉันจะตายไปแล้วก็ตามริมุรุบอกกับคุณชิเอลไปเช่นนั้นริมุรุคิดว่าคุณชิเอลจะเงียบไปแต่ทว่าผิดคาดเธอกลับดูมีความสุขอย่างเห็นได้ชัดที่ริมุรุเลือกหนทางนี้คุณชิเอลบอกว่าเป็นไปตามที่คิดไว้เลยค่ะข้าคาดการไว้อยู่แล้วว่ามาสเตอร์จะตอบเช่นนี้ริมุรุจึงบอกว่าถ้างั้นก็อย่าเสนออะไรที่ไม่จำเป็นมาสิฟะริมุรุเกือบจะตะโกนออกมาด้วยความโกรธแล้วและแล้วคุณชิเอลก็ทิ้งระเบิดลูกใหญ่ที่สุดของวันให้โดยบอกว่าดังที่กล่าวมาดังที่ข้ากำลังจะกล่าวมาสเตอร์ยังไม่ได้พ่ายแพ้ค่ะพวกเราสามารถย้อนเวลากลับไปในตอนนี้และเอาชนะเฟดเวย์ได้คุณชิเอลบอกเช่นนั้นริมุรุจึงถามว่าย้อนเวลากลับไปในอดีตงั้นเหรอหมายความว่าพวกเราสามารถเอาชนะเฟดเวย์ได้ในตอนนี้เลยงั้นเหรอริมุรุถามอย่างไม่อยากจะเชื่อคุณชิเอลก็บอกว่าข้าได้พัฒนาการกระโดดข้ามมิติเวลาขึ้นมาสำหรับเรื่องแบบนี้โดยเฉพาะค่ะคุณชิเอลเฉลยว่าเธอได้กู้คืนและพัฒนา skill แผนที่โลกของไมฟุรุกิที่เคยถูกมิคาเอลดูดไปจนให้กลายเป็นสุดยอด skill ที่สามารถก้าวข้ามได้ทั้งเวลาและอวกาศหาทำไมคุณชิเอลถึงไม่บอกเรื่องสำคัญขนาดนี้จนกระทั่งพวกเราได้มาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้กันล่ะริมุรุเริ่มโวยวายเช่นนั้นคุณชิเอลก็บอกว่าข้าอธิบายแล้วค่ะแต่มาสเตอร์มัวแต่ไขว้เขว กับการสนทนากับน้องเลนและไม่ได้ฟังข้าเองคุณชิเอลบอกแบบนั้นโดนสวนกลับมาอย่างเต็มๆริมุรุอดคิดไม่ได้เลยว่าการที่คุณชิเอลพยายามจะทดสอบตนครั้งนี้มันคือการแก้แค้นในเรื่องนั้นหรือเปล่าเอาละตัดสินใจที่จะมองข้ามเรื่องยุ้มยิ้มไปก่อนตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือการกลับไปอ๋อจริงสิหมายความว่าเราสามารถกลับไปได้ง่ายๆเลยงั้นสินะริมุรุกล่าวถามคุณชิเอลคุณชิเอลก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแต่พวกเรากลับไปได้ค่ะโล่งอกไปทีคุณชิเอลอธิบายว่าด้วยเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณที่มาสเตอร์เชื่อมต่อกับทุกคนอยู่ทำให้พวกเรารู้พิกัดกาลเวลาที่จะย้อนกลับไปอยู่แล้วประกอบกับพลังงานมหาศาลของริโมรุทำให้เงื่อนไขทุกอย่างครบถ้วนเดี๋ยวก่อนนะคะในเมื่อพวกเรามาถึงที่นี่แล้วข้าคิดว่าพวกเราควรจะประเมินสถานการณ์จนถึงนาทีสุดท้ายแล้วค่อยจัดการศัตรูให้สิ้นซากค่ะคุณชิเอลอธิบายเช่นนั้นเธอเสนอว่าไหนๆก็อยู่นอกกระแสเวลาแล้วจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้เรามาใช้โอกาสนี้ทำความเข้าใจและฝึกฝนพลังทั้งหมดของริมุรุให้สมบูรณ์แบบที่สุดก่อนที่จะกลับไปดีกว่าเมื่อได้ฟังแผนการทั้งหมดแล้วริมุรุก็เข้าใจริมุรุต้องชดใช้หนี้แค้นครั้งนี้ความวิตกกังวลทั้งหมดหายไปจนหมดสิ้นเหลือไว้เพียงความมุ่งมั่นที่ลุกโชนริมุรุเกลียดความพ่ายแพ้และริมุรุไม่รู้สึกเหมือนจะแพ้อีกต่อไปแล้วเตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะเฟดเวฉันกำลังจะกลับไปพร้อมกับพลังที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อจะจัดการแกให้สิ้นซากเอาละตอนนี้ริมุรุได้เตรียมพร้อมแล้วริมุรุต้องปลดปล่อยมิลิมที่กำลังถูกควบคุมอยู่และริมุรุก็มีงานที่ต้องทำอีกมากมายไปกันเลยดีกว่าแล้วรีบจัดการเฟดเวย์ให้มันจบๆซะหลังจากที่ริมุรุทำการฝึกปรือกับคุณชิเอลในโลกที่เวลาหยุดนิ่งเขาก็เตรียมพร้อมเสร็จสิ้นและบอกกับคุณชิเอลแบบนั้นเมื่อตัดสินใจอย่างแน่วแน่ได้แล้วริมุรุก็ได้สัมผัสกับการกระโดดข้ามมิติเวลาเป็นครั้งแรกและในตอนนั้นริมุรุก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกระเด็นมากระแทกเฮ้ยแรงกระแทกนี้เหมือนกับอุบัติเหตุเลยแฮะเหมือนพวกมือใหม่ที่หัดขับรถยนต์หรือไม่ก็พวกที่โดนรถบรรทุกสอยไปต่างโลกเลยแรงกระแทกนี้มันอะไรกันในระหว่างที่ริมุรุคิดแบบนั้นคุณชิเอลก็บอกว่าแค่คิดไปเองนะคะอ๋อจริงเหรอคุณชิเอลคุณชิเอลรับรองกับริมุรุอย่างรวดเร็วจนริมุรุแทบไม่ได้กังวลต่อถ้าคุณชิเอลอ้างว่าแบบนั้นมันก็คงจะเป็นแบบนั้นนั่นแหละริมุรุตัดสินใจว่าจะไม่ใส่ใจกับมันมากนักเอาละกลับเข้าเรื่องกันต่อไปกันเลยคุณชิเอลหลังจากที่ริมุรุให้สัญญาณเช่นนั้นคุณชิเอลก็บอกว่า รับด้วยเกล้า master คุณชิเอลตอบรับคำสั่งของริมุรุด้วยความภักดีเช่นเคยริมุรุรู้สึกได้ถึงความไว้วางใจอย่างสมบูรณ์ที่คุณชิเอลมีต่อริมุรุและริมุรุก็จะไม่ทรยศต่อความไว้วางใจของเธอเป็นอันขาดริมุรุจะเลือกโลกที่ตนเองคิดว่าถูกต้องริมุรุอาจจะล้มเหลวอีกครั้งแต่ริมุรุจะไม่พ่ายแพ้อีกต่อไปถึงเวลาแล้วที่จะยุติวงจรแห่งความโชคร้ายนี้และสร้างอนาคตที่สดใสกว่าเดิมด้วยมือของตนเองเมื่อคิดได้เช่นนั้นริมุรุก็เริ่มเปิดใช้การกระโดดข้ามมิติเวลาย้อนกลับไปยังอดีตซึ่งเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังรอริมุรุอยู่แล้วก็จบการสรุปเนื้อหานิยายของเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย